สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้แม่รถมา
Couple of days ago,
กินไก่กันนะคะวันเนี้ยแม่รถไปหา
um,
หมอมา
you know what Reddit is?
ไม่ใช่เป็นไรหรอกนะคะ
Reddit.
สายตา
It's like a, a website where you can just talk about anything.
สายตาไม่ ดี ดูแต่คอมพิวเตอร์มากมันเลยมองไม่ค่อย ชัด
You can make, I don't know how to explain it.
ไปตัดแว่นตามาตั้งสี่อาทิตย์แล้ว
It's like Facebook.
มันบอกว่า
But the thing,
มันถามหมอมันไอ้นี่
<clears throat> the thing is that um,
ทำสี่อาทิตย์แล้วมันก็นัดไปเอาสองรอบมันก็ไม่ถูกใจพี่น้องเอ้ยตัดมองไม่
so a bunch of Reddit Redditors,
เห็น
they they're in a group called the I think
ตอนแรกมันเห็น ยาวแต่อัน
Wall Street or the Wall Street or something like that.
สั้นๆมันมองอันเล็กๆกันมองไม่เห็น ตั้งแปดเก้าร้อยดอลชนะ ไม่ใช่ แปดบาทแพงด้วยตัดมา
And they're in that group, and they just said,
ที นึง
look, then they just came up with the idea like, hey, you guys wanna,
ของลูกสี่ ร้อยแม่ล่อแม่ตัดสองอย่าง
wanna just wanna all buy a bunch of stock from GameStop? Yeah, you you heard about it on the news.
บ้าไปตัดสองไหลมาได้แพง
<laughs> They bought a bunch of stock and beat the the guys at the
And the
แบบแพงเกินไป
people, big, big business, didn't like it.
เลยไป แก้
Yeah, they really like pissed them off.
มันมองเห็นข้างกลางแต่ว่าไอ้ต่ำๆ
<laughs>
Because they were losing money.
เนี่ยมองไม่เห็นไม่ใช่รถมองไม่เห็นเลย แล้วมันบื้นขึ้นขึ้นขึ้น
And now people like those guys are like, holy crap, we did this as, we did this as a joke.
ทำให้ ยังไงไม่รู้
Like, oh no, let's just buy a bunch of stock at
อันนี้กระหล่ำขาจั่วเลย
GameStop. And they'll we actually have a lot of control here.
ไปหา หมอตัดสายตา
<laughs>
ใหม่ตัดแว่นตา
They started to realize like we actually have a lot of power.
ใหม่
We could just go do this and everyone will just follow us and we could just
ตื่นเช้า มาไม่ได้อะไร ค่ะติ๊กต็อก บ้าติ๊กต็อก
yeah.
Yeah, but
ผัวผัวกับลูกบอกบ้าทุกวันบ้าติ๊กต็อกทุกวัน
big business did not like it.
เช้าเย็นติ๊ก ต็อกตีสี่ตีห้าติ๊กต็อก
They lost money. And they bet on mobs like that
แม่รถบ้าหลายซุมือเนี่ย
not increasing in value.
บ้าติ๊กต็อก
That's where they make money.
ตั้งเฮ็ดว่าถึงจ้าเจียต้องไปคอมเมนต์เขาบ่คอมเมนต์เขาก็บ่มาตามเขาเด้พี่น้องเอ้ยต้องไปคอมเมนต์เขาเขายังมาตามเขาบ่แม่นคนเด่นคน ดัง เขาเขาบ่ตามเด้พี่น้อง
I remember they said it was one stock or like a couple of shares was like a dollar, and they raised it to like
สิมากินข้าวพี่น้อง
a hundred to five hundred or something like that.
สมบกอาทิตย์นึงแหละว่าได้กินน่ะตั้งแต่บุญละ
Good thing.
ทริปที่แล้วกว่าไม่ได้กินเลยไม่ได้ตามอีกเลยลงเรื่อยๆ ก็
She's like watching me
กินทุกมื้อ
Like
ข้าวทางไม่ ได้กินส้มตำ
she was watching my hand, like she was watching my hand, like as soon as I pick up the juice box, as soon as I put it back.
มันอยากกิน
She's watching now she's watching properly.
จะเป็นพิษส้มตำอีกคือเก่าล่ะ
Yeah. All she wants to do is lick it.
เบ็ดยังไม่ได้ไปยังเขาดอกดาวว่าไม่งั้นเราไปตลาดนัดมาก็เป็นล็อกดาวน์จ้อยไปข้างนอกก็ใช้มาสต้องใส่ปิดจมูกไว้หน้าบ้านก็ต้องใส่ออกไปหน้าบ้านก็ต้องใส่มาสนั่งรถเขาก็ให้ใส่มาสถ้านั่งสี่คนหาคนก็ให้ใส่มาสนั่งคนหนึ่งเขาบ่ให้ใส่เขาบอกว่าเป็นหยังแล้วทีนี้
I think my watch.
เขาต้องล็อกดาวน์มาเนี่ยเขาก็ล็อกเลิกเมื่อวานนี่
Huh?
น้องว่า
No, you got with you.
ผู้ใดมักผู้ใดชอบก็กดไลค์กดแชร์ให้แม่รถน้ำไม่เด้อจ้าสวัสดีจ้า